ก็เพื่อต้องการที่จะนำวัดเก่าวัดร้างที่สร้างขึ้นในสมัยอดีต เอามาให้ประชาชนได้รู้จักคุณค่า และเห็นความสำคัญ ของวัดที่ คนโบราณได้สร้างขึ้นมาด้วยศรัทธา ด้วยความเลื่อมใส ให้คนในยุคในสมัยใหม่ได้ค้นคว้า บางทีเราก็เห็นเป็นเจดีย์เราก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมาอย่างไร วันนี้ก็จะขอนำท่านผู้ชมผู้ฟัง ให้มารู้จักกับวัดพริก ซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ ในสมัยอยุธยา มีประวัติความเป็นมา พวกเราชาวพุทธโดยเฉพาะคนสุพรรณ จะได้มีความรู้มีความเข้าใจเห็นความสำคัญไม่ได้มองข้าม ซึ่งวัดพริกอยู่ในโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย เป็นโบราณสถาน เรียกว่าเป็นวัดร้างอยู่ในตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โบราณสถานทางทิศตะวันตก ประมาณ 960 เมตร จากหลักฐานภาพถ่าย ที่ทางอากาศเชื่อว่าแต่เดิม มีลำน้ำโบราณไหลผ่านด้านตะวันตก ของวัดพริก วัดร้างแห่งนี้ไม่ปรากฏหลักฐาน เกี่ยวกับชื่อของวัดและประวัติการสร้างที่แน่ชัด เจดีย์ประธานของวัดพริกนี้เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ ในผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด 12 คูณ 12 เมตร ฐานด้านบนพังทลายลงมาสูงขึ้นไปเป็นฐานรองรับองค์ระฆัง ชุดบัวลูกแก้ว3ชั้น องค์ระฆังนั้น เรียวส่วนยอดพังทลาย ด้านในองค์เจดีย์ มีโครงสร้างของเจดีย์สมัยแรก ปรากฏให้เห็นบริเวณรอยแตกรอบๆเจดีย์ประธานนั้นก็พบ ปูนอิฐ เป็นลานประทักษิณรอบเจดีย์ ซึ่งพบอยู่ที่ระดับความลึกกว่าพื้นดินปัจจุบันซะอีก และยังมีหลักฐานเจดีย์แปดเหลี่ยมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4 เมตร อยู่ด้านทางทิศเหนือและทิศตะวันตกของเจดีย์ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ รายล้อมซึ่งอาจมีครบถึง4ด้านด้วยกัน รูปแบบเจดีย์ประธานของวัดพริกเนี่ยมีความคล้ายกับเจดีย์ประธานโบราณ ของวัดล้าง หรือวัดแล้งที่ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เป็นอย่างมากสันนิษฐานว่าทั้งสององค์นี้ สร้างขึ้นในราวสมัยอยุธยาอายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 กรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งทางโบราณคดีและบูรณะโบราณสถานวัตถุวัดพริก เมื่อพ.ศ. 2542 พบพระพิมพ์ ดินเผาปางนาคปรกจำนวนหนึ่ง ซึ่งบรรจุในภาชนะดินเผา พระพิมพ์ชุดนี้มีรูปแบบอิทธิพลมาจากศิลปะลพบุรีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ซึ่งสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานที่มีอายุสมัยเจดีย์พระเครื่องที่ขุดพบจากวัดพริกวัดล้างแห่งนี้จัดแสดงอยู่ที่ ห้องศิลป์สุพรรณ และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุพรรณบุรี ฉะนั้นใครไปใครมาก็ มีโอกาสไปกราบไหว้ไปดูไปชม ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญเคยบรรจุพระ หรือของที่มีคุณค่าในสมัยก่อนซึ่งพวกเราชาวพุทธชาวไทยควรที่จะต้องอนุรักษ์ และเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานเราได้ดูต่อไปเจริญพร